สอนวาดโมโจโจโจ้จาก The Powerpuff Girl by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดตรงที่เป็นหมวกก่อนค่ะ ขีดเส้นโค้ง แล้วก็ตัดมาแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดส่วนใบหน้านะคะ เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ ปากนะคะ ก็เป็นส่วนโค้งลงมาแบบนี้ วาดสามเหลี่ยมลงมาจากตรงหมวกนะคะ ขีดเส้นโค้งเพื่อเป็นดวงตาค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ตรงที่เป็นขนที่หน้านะคะ แล้วก็ลูกตา โอเค จากนั้นนะคะก็มาร์กจมูกแล้วก็วาดปากนะคะ ข้างในจะเป็นฟันแหลมๆนะคะ แล้วก็จะแอบเห็นลิ้นนิดๆ จากนั้นก็มาวาดขนส่วนหน้าต่อได้เลยค่ะ ด้านขวานี้ขอขยายหมวกออกไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้รับกับตรงที่เป็นหูนะคะ แล้วก็มีขนส่วนข้างหน้าก็จะโผล่มาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมลวดลายของหมวกกันเลยค่ะ มาต่อด้วยการวาดเสื้อคลุมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็แขนสองข้างที่ยกขึ้นค่ะ ก็จะเป็นขนขนมานะคะ เจ้าโมโจโจโจ้ก็คือเป็นลิงชิมแปนซีนะคะในเรื่อง แล้วก็วาดลำตัวและขานะคะ รองเท้าค่ะ จากนั้นก็จะวาดผ้าคลุมข้างหลังนะคะ ก็จะมาแบบนี้นะคะ ผ้าคลุมก็จะยาวลากไปกับพื้น เดี๋ยวขอ อนุญาตลบขาด้านนี้นิดนึงนะคะ พอดีว่ามันดูไม่ค่อยสมส่วนเนาะ เดี๋ยววาดยืดออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อที่ ว่าเราจะได้วาดผ้าคลุมต่อเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ผ้าคลุมก็จะยาวลงมาลากไปกับพื้นแบบนี้ แล้วก็จะเห็นปลาย ผ้าอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ ใครที่ไม่มีสามารถที่จะใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือว่าดินสอไม้สีดำ ดินสอสีดำอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ ที่ใช้แทนกันได้ หรือใคร แบบแหวกแนวอยากใช้เป็น พวกที่วาดลงสีก่อนแล้วก็ค่อยตัดเส้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ สำหรับครูเพื่อนแนะนำว่าให้ตัดเส้นก่อนแล้วก็ลงสีจะทำให้เรามาร์กเส้นได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็ไปลุยตัดเส้นตามที่เราร่างได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำในส่วนที่เป็น ตัวขนของเจ้าลิงนี้นะคะ จากนั้นก็แยกย้ายกันไประบายสีได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าโมโจโจโจ้ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ